ไทยสามัคคีสามัคคีสี่เหล่าไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย รวมจิตรวมใจ รักไทยให้คงมั่น หากมีศัตรูจู่โจมมารอมรบรัน รวมใจป้องกันเพราะพวกเราเชื่อเผ่าไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย รวมจิตรวมใจ รักไทยให้คงมั่น หากมีศัตรูจู่โจมมารอมรบรัน รวมใจป้องกันเพราะพวกเราเชื่อเผ่าไทย เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาญทหารบกไทยเก่งกาจใจชะกัน ทัพบกปกป้องเป็นรั้วคุ้มครองแดนไทย เลือดเนื้อกายใจขอให้เป็นพลี มอบชีวิตเราเป็นผีเฝ้าปัตภี หากใครย่ำยีเหยียบแคว้นแผ่นดินไทย ราชนาวีชาติไทย เรือแล่นไปในสายน้ำ ฝั่งทะเลของเราอย่าให้เขาลุกล้ำทหารเรือทุกลำพร้อมสู้ตาย ไตรรงค์ธงรูปอามปีกทองขาววาววามบอกนามสีเทาไทย เหนือนภาฟ้าไทยไกลรุกไกลรานอธิปไตยทัพอากาศของไทยพลีชีพบูชา เกิดมาแล้วต้องตาย ความสงบภายใน ตำรวจไทยพิทักษ์ภัยประชา ปราบปรามพวกทุจริตมิจฉา อีกอันธพาลนานาให้สิ้นไป ไทยสี่เหล่าเรานี้ รวมสามัคคีพร้อมเพรียงจิตใจ เหมือนกรอกแก้วคลาดแคล้วกำบังพ้องภัย คุ้มครองไทยให้ยืนยง ไทยสามัคคีสามัคคีสี่เหล่า เรา ชาติเชื้อไทย